สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับที่มาดู บ้านเล็กค่ะ วันนี้เล็กจะมา แนะนำตัว เองแล้วก็ครอบครัวของเล็กนะคะ ที่บ้านนี้ มี อยู่กันสี่คนค่ะ คนแรกสามีค่ะ
สวัสดีครับ
คาสน แล้วลูกคนโต
สวัสดีครับ
หลิวนี่
สวัสดีครับ
มัดเลน แล้วก็ มี แมวด้วยค่ะ นี่ชื่อแมรี่ค่ะ เล็กมาอยู่ที่เยอรมันนี้ตั้ง ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ เล็กต้องขอโทษมากที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่อนเออไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ อ่านแล้วก็เขียนก็คงยังไม่ไม่ค่อยไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเล็กมาอยู่ที่เยอรมันเนี่ยนะคะ ตั้ง ยี่สิบสี่ ปี แล้วเพิ่งมา มีเพื่อน คนไทย ประมาณ สี่ปีกว่า ลูกสาวไปไปไปเต้นบัลเล่ต์เนี่ยค่ะ ไปเต้นแล้วก็ก็เจอเพื่อนผู้หญิงคนไทย แล้วก็ตั้งแต่นั้นเลยค่ะ พูดภาษาไทยพยายามพูดภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดู YouTube ไทยแล้วก็ อ่านภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย เล็ก ไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่ง แต่เล็กพยายามค่ะ แล้วตอนนี้ รู้สึกว่าอยากจะให้ ญาติพี่ ญาติแล้วก็พี่แล้วก็เพื่อนที่เมืองไทย จะมาเห็นว่าเล็กอยู่ที่เมืองไทยเป็นยังไงเอออยู่ เล็กมาอยู่ที่เยอรมันเป็นยังไง อยู่แบบไหน เอ่อทำอะไรบ้างแล้วก็ ให้เห็นว่าที่นี่เป็นยังไงอ่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันกับเมืองไทยด้วยไงคะ เล็กขอว่าให้ทุกคนมาดูแล้วก็ ให้กำใจกำลังใจด้วยกันมากๆนะคะ เล็กจะได้พยายามทำวิดีโอไปอีก ตอนนี้เป็นวิดีโอครั้งแรกเลยอ่ะ เล็ก ก็รู้สึก ตื่นเต้นมาก <laughs> แต่ก็ดีใจที่เล็กพยายามทำทำ พยายามทำเต็มใจอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังเล็กจะทำวิดีโอให้อีกนะคะ แล้วมาดูกันว่าเล็กจะให้ดูอะไรกันมั่งหรือว่าจะ ทำวิดีโออะไรกันมั่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูแลกันค่ะ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย